ใบของน้องเขาแบบสวยมาก อันนี้ต้นอะไรวะเนี่ย ดูเนี่ย งามมากทุกคน ดูเห็นเปล่า ดอกไม้อะ สบายดีครับทุกคน วันนี้นะเราก็เหมือนเดิมนะ เราก็ จะมาเข้าป่านี่แหละ วันนี้ผมจะพาทุกคนมา สำรวจดูป่าที่นี่ว่ามันมีพวกดอกไม้อะไรแบบสวยๆอะไรแบบนี้ให้ทุกคนชมออกนะ แล้วก็เราก็จะมาหา ต้นไม้ที่แบบมันสวยๆแบบราคาแพงๆอะไรแบบนี้เนาะ คือความจริงอะวันนี้ ผมมาหาของป่านะ แต่ว่าเราก็จะพาทุกคนมาสำรวจป่าด้วยนะ นี่มันมีอันนี้ด้วยนะ เห็นเปล่า เนี่ย อันนี้มันคืออะไรเราก็ไม่รู้คือว่าเราไม่ได้รู้จักพืชอะไรแบบนี้หรอก แต่ว่าเราอยากพาทุกคนมาสำรวจดูป่าว่ามันมีอะไรที่แบบสวยงามอะไรแบบนี้บอก เผื่อว่าเอาไปขายได้แบบราคาสูงๆอะไรแบบเนี้ย ดูดิ มีเยอะมาก มันมีเป็น อันเนี้ยมันมีเป็นแบบตรงนี้เต็มเลยนะ โคตรเยอะ ความจริงอ่ะวันนี้เราจะมาหาต้นบุกไปทำอาหารเนี่ยนะ แต่ว่าเราก็เดินเข้ามาในป่าด้วย เราก็เลย มาถ่ายวิดีโอให้แบบเพื่อนๆดูอะไรแบบเนี้ย ไป เดินไปในป่านี่แหละ นี่เราต้องมาดูต้นเนี้ย ต้นนี้มันคือต้นอะไรเนี่ย มันมีหนามด้วยนะ หนามโคตรเยอะ ทุกคนสังเกตดูต้นของน้องเขาด้วย ว้าว มันมีแบบต้นตรงนี้ อ๋อ มันแทงมือ ต้นตรงนี้มันมีแบบกิ้งกือตัวหนึ่งอยู่ด้วยนะ เนี่ยทุกคนเห็นกิ้งกือเปล่า กิ้งกือมันขึ้นไปอาศัยอยู่บนที่เนี่ย ต้นแบบนี้มันก็มีแบบดอกไม้ขึ้นด้วย เนี่ย นี่แล้วก็ตอนนี้ผมได้เจอต้นอะไรนี่สักอย่างเนี่ยนะ ต้นเนี้ยมันเป็นต้นอะไรเนี่ย มันน่าจะเป็นต้นไม้ธรรมดาเนี่ย แต่ว่าใบมันเด่นตรงที่ใบของน้องเขาเป็นแบบสีแดงนะแบบเนี้ยทุกคนดูดิ ว้าว เป็นสีแดงด้วยใบไม้ของเขาอะ ดูเนี่ยดู ต้นไม้แล้วก็พันไม้ที่นี่มันแบบสวยงามมากนะ ทุกคนสังเกตดูว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีต้นไม้นะ คือว่าเวลาช่วงหน้าร้อนเนี่ยช่วงเดือน กุมภามีนาแบบเนี้ยที่นี่มันอาจจะแบบโดนไฟป่านะครับมันอาจจะแบบโดนไฟป่าแล้วก็มัน ทำให้ต้นไม้อะไรแบบนี้ล้มตายไปหมดนะ ทุกคนสามารถสังเกตดูได้จาก ที่ใต้ต้นไม้เนี่ยมันจะมีแบบ สีดำๆแบบนี้มันก็คือ พวก แรงของไฟป่าเนี่ย ต้นไม้ทุกต้นอ่ะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้หมดนะซึ่งใต้ต้นไม้มันจะเป็นแบบรอยดำๆแบบโดน ไฟไหม้อะไรแบบนี้หมดเลยนะ ตรงนี้หญ้ามันค่อนข้างที่จะแบบรกมากนะดูเนี่ย หญ้ามันอันนี้หญ้ามันจะสูงแบบเท่าหัวเข่าพวกเราเนี่ยนะ หรือว่าอาจจะสูงกว่านั้นนะ นี่ตอนนี้เราก็มาเดินมาเจอแบบมันมีแบบกล้วยไม้อะไรแบบนี้โคตรเยอะ มันหญ้าโคตรรกเลย นี่เพื่อนๆดูต้นไม้ต้นนี้ดิ เพื่อนๆดูอ่ะมันมีแบบอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยเถาวัลย์เหรอ อันนี้มันคือเถาวัลย์นู่นมันคือ วานิลาเปล่า ผมว่ามันไม่ใช่วานิลานะ มันน่าเป็นแบบเถาวัลย์ธรรมดานี่แหละ นะทุกคนดูกล้วยไม้ต้นน้อยๆเนี่ยโคตรสวยนะ เห็นเปล่า เนี่ยต้นเนี้ยมันคือต้นอะไรวะเนี่ย ไปเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมต้องขึ้นไปเก็บไอ้ต้นนี้ดูดิว่ามันคือต้นอะไรนะ ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบวานิลานะ ซึ่งเขาบอกว่าวานิลาเนี่ยมันราคาแบบแพงหน่อยนึงนะ เราจะลองไปเก็บดูว่ามันราคาแพงจริงบอกนะปะเนี่ยเดี๋ยวผมจะปีนต้นไม้นี่ไปเอาเนี่ยปะ นี่นะ เนี่ยน้องเขาไม่ใช่วานิลานะผมว่าน้องเขาน่าจะเป็นแบบกล้วยไม้นี่แหละดูดิเนี่ยอันนี้คือที่มันอยู่ด้วยใช่เปล่าวะดูร่างมันคนละสีอะแต่เมื่อกี้ผมถอนมาผมมองไม่เห็นนะ มันน่าจะอยู่ด้วยกันเนี่ยแต่ว่าผมถอนมาเนี่ยแล้วก็มันก็หลุดมาสองต้นเนี่ย สวยมากมันใกล้จะมีดอกก็เดี๋ยวเราเอาไปปลูกไว้ที่บ้านดีกว่า ดูเนี่ย สวยเปล่า นี่ดูดอกของน้องเขา น้องเขาแบบมีรากเนี่ยนี่นะเดี๋ยวเราจะเอาน้องเขาไปปลูกไว้เพื่อขยายเผ่าพันธุ์นะ ไปเดี๋ยวเราต้องไปดูที่อื่นข้างล่างนู้นด้วยไป นี่ครับอันนี้มันคือต้นละลอกหรือเปล่าผมก็ไม่ มั่นใจว่ามันใช่เปล่า คือว่าต้นละลอกมันเหมือนต้นบุกที่เรากำลังตามหานี่แหละต้นบุกต้นไข่บุกอะไรแบบเนี้ย โอ้ทุกคนตอนนี้เรามาเจอต้นนี้ด้วยนะต้นนี้มันคือต้นอะไรไม่รู้อ่ะ มันมีแบบมือใบด่างๆเนี่ยทุกคนดูดิ นี่ครับ ใบมันแบบด่างๆอะไรแบบนี้ด้วยนะนี่เดี๋ยวผมเอานี่ออกก่อน นี่ดูดิ ใบของน้องเขาแบบสวยมากเนี่ยดูดิดูเนี่ย ว้าว คือแบบโคตรสวยนะ เราจะไม่ถอนน้องเขากลับบ้านนะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราถอนเอาไปปลูกอะไร เนี่ยบนต้นเนี้ยกล้วยไม้โคตรเยอะ เนี่ยทุกคนดูดิดูเนี่ยกล้วยไม้โคตรเยอะนะต้นเนี้ย เห็นมั้ย กล้วยไม้ของน้องเขาแบบมือเยอะมากนะ ก็จะประมาณนี้นะ คือว่ายุงโคตรเยอะ เราเดินไปที่ข้างล่างที่เป็นห้วยแม่น้ำนี่ เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเดินไปข้างล่างที่เป็นแบบห้วยที่เป็นแม่น้ำนี่ดูเลยว่ามันมีต้นบุกหรือเปล่าไป นี่ทุกคนตอนนี้เราก็มาเจอต้นที่เราตามหานะต้นบุกอ่ะ เดี๋ยวผมถอนก่อน เม็ดมันยังเล็กๆอยู่เลยดูดินี่ต้นบุก นี่แหละที่เรากำลังตามหาอยู่อ่ะเนี่ยมันคือหัวบุกมันอ่ะ เราไปทำแกงอะไรแบบนี้กินได้อร่อยนะเนี่ย อันนี้มันคือบุกไข่ทรายนะทุกคน ทุกคนดูลายของน้องเขาด้วยน้องเขาจะแบบ มีลายแบบสวยงามมากนะแล้วก็ทุกคนสามารถดูจากใบของน้องเขา นี่เห็นบอกมันมีเม็ดไข่เม็ดทรายตรงนี้เนี่ย นี่แหละคือที่เขาเรียกว่า บุกไข่เนื้อทรายนะมันอร่อยมากนะไปได้แล้วมันจะต้นเล็กไปนิดนึงเราใส่กระสอบก่อน เนี่ยทุกคนอันนี้มันจะเป็นแบบมือคล้ายๆเหมือนต้นบุกด้วยนะแต่ทุกคนสามารถสังเกตดูจาก บนกิ่งของเขาอ่ะซึ่งเขาจะไม่มีแบบมือ ไข่เม็ดทรายอ่ะมันไม่ใช่ต้นบุกไข่เม็ดทรายนะตัวเนี้ยมันคือต้นละลอกอะไรนี่สักอย่างเนี่ย ผมคิดว่านะถ้าหากว่าเราเดินตามแม่น้ำนี่ไปอ่ะผมว่าเราจะแบบ โอกาสที่เราจะเจอต้นบกเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบมีน้อยมากนะ ไปเดี๋ยวเราลองขึ้นเขาไปต่อป่ะ ขึ้นเขาแล้วเราก็จะเดิน ข้างๆแม่น้ำนี่ไปข้างล่างนู่นแหละไป ขึ้นเขากันนี่ว่ะ เดินตามแม่น้ำนี่เหมือนว่าโอกาสเจอนี่มีน้อยมาก โอ้ โอ้ โห โคตรโหดอ่ะ คือแบบโอ้ดูดิ คือแบบสไลด์เลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้ อันนี้ขนาดแบบเราใส่รองเท้าบูทอะไรแบบนี้นะ แบบมันสไลด์แบบถ้ารองเท้าผ้าใบ ถ้าเป็นแบบ รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าแตะนี่ไม่เหลือนะ ขึ้นไม่ได้ละ ขนาดเราใส่รองเท้าบูท มันยังแบบสไลด์ได้ดีขนาดนี้นะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนนี้แล้ว มันเป็นแบบ ป่าไผ่อะไรแบบเนี้ย ป่าไผ่ค่อนข้างเยอะนะ เนี่ยดูเนี่ย มีแบบ ป่าไผ่ล้วนๆเนี่ย เนี่ยเราก็แบบมาเจอต้นนี้ด้วยนะต้นนี้มันคือต้นอะไรไม่รู้อะ น้องเขาแบบมีดอกด้วยน้องเขาอะ เนี่ยเห็นป่ะ นี่ทุกคน นี่มีหน่อไม้ด้วยนะ นี่อ่ะ มีหน่อไม้ด้วย เห็นป่ะเนี่ย ถ้าไปแกงแบบแกงพริกแกงอะไรแบบนี้โอ้แซ่บมาก แต่วันนี้คือภารกิจของเราไม่ใช่มาหาหน่อไม้นะคือเรามาหาต้นบุก แต่มันไม่เห็นมีต้นบุกเลย มันมีแต่ต้นอะไรไม่รู้ต้นลักลอบ ลักลอบขโมยอะไรเนี่ยเนี่ยเราเจอต้นบุกแล้วเนี่ยเห็นป่ะ พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะ ต้นน้องเขาจะแบบว่าต้นน้อยมากมาเราถอนมาก นี่เวลาเราถอนต้นบุกนะทุกคน นี่เราอย่าไปจับไอ้ตรงข้างล่างเนี่ยเรา ถ้าเราจับข้างล่างนี่มันจะขาดนะลองแบบดึงข้างบนเนี่ย โอ้ขาดเลยอะ แล้วขุดมันเนี่ย เอามือขุดนี่แหละ โอ้มันค่อนข้างที่จะแบบใหญ่หน่อยนะ นี่ทุกคนดูดิ นี่แหละนะคือต้นมันอะ โอ้ขาดเลยทุกคนดูดิ เนี่ยแม่งมันขาดไปเลย มาเอามีดขุดดิ โอ้โห เนี่ยเมื่อกี้เราขุดโดนมันหน่อยนึงอะ เนี่ยเมื่อกี้เราขุดโดนน้องเขาหน่อยนึงนะ ในทุกคนทำไมเขาถึงเรียกว่าบุกเม็ดทรายอะทุกคนดูเนื้อของเขาอะมันจะเป็นแบบเหมือนทรายละเอียดแบบเนี้ย นี่ ลูกนี้ค่อนข้างแบบใหญ่หน่อยนะ ใส่กระสอบ เนี่ยทุกคนเวลาที่แบบเราเดินในป่าเราต้องแบบระมัดระวังด้วยนะเราต้องแบบ มองรอบๆข้างด้วยแล้วก็เราต้องแบบ มองบนหัวเราด้วยนะเผื่อว่ามันจะมีแบบสัตว์มีพิษอะไรแบบเนี้ยแบบ งูอะไรแบบนี้มันอยู่นะงูกับพวกแมงมุมอะไรแบบนี้มันชอบอยู่มาก เราต้องเดินนี่เราต้องแบบสังเกตดูดีๆดีๆด้วย ไป โอ้ เราต้องเดินขึ้นไปบนภูเขานู่นไป โอ้ คนเหนื่อย พักก่อน ทุกคนครับแล้วก็สรุปก็คือคลิปนี้นะ พวกเราก็มาหา แค่ต้นไม้สวยๆหรือว่าอะไรแค่นี้ในป่านี่แหละ คือว่าแล้วก็เราก็มาหาบุกไปประทานชีวิตด้วยนะ แล้วก็คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะแล้วก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปละโอ้คนเหนื่อยไป กลับบ้าน